นะครับนักศึกษานะครับตอนนี้นะเราจะมาต่อนะครับ รีเลย์นะฮะใช้ควบคุมมอเตอร์นะครับให้เหมือนหมุนซ้ายหมุนขวานะครับนี้นะครับมาดูนะอันนี้รีเลย์ห้าขาใช่ไหมครับนะมี เอ็น โอ เอ็น ซี Common วงจรนี้ครูก็ได้เขียนไปแล้วนะครับนะวงจรการทำงานเนี่ยนะฮะ อธิบายหลักการทำงานไปแล้วนะครับตัวนี้นะฮะอธิบายไปแล้วนะครับเลยอย่างนี้นะครับตอนนี้เดี๋ยว เราจะมาต่อนะครับตอนนี้เดี๋ยวครูจะเขียนเป็นวงจรให้กันแล้วกันเนาะนี่เขียนเป็นวงจรนี่แล้วนี่เป็นตัวถังนะครับ ตัวถังเนี่ยตัวถังรีเลย์นะครับเดี๋ยวจะวิธีการต่อนะครับนะเราก็ใช้รีเลย์สองตัวเนี่ยมาแล้ว ทิศกันเลยอ่าแล้วก็ต่อสวิตช์ต่อแบบนี้นะครับอ่าต่อแบบนี้นะครับ อ่าตอนนี้อ่าเดี๋ยวเขียนกระดาษแผ่นใหม่ดีกว่าเนาะ อ่าตอนนี้นะอ่านะครับอ่าแล้วก็เขียนรีเลย์เลยอ่าเดี๋ยวจะเขียนวิธีการต่อให้นะ อ่าต่อแบบไหนนะครับเวลาเธอไปทำหรือเวลาจะได้สะดวกสบายนะครับนะอันนี้วิธีการ ใช้งานรีเลย์ ได้สอนมาแล้วนะครับนะใช้งานแบบไหนขาไหนคือขาไหนเธอก็ไปดู YouTube เก่าๆก็แล้วกันนะฮะ อ่าตัวนี้ บนนี่ไปแล้ว common ใช่ไหม อ่านี่บนไปแล้ว common ไปแล้วขดลวด นะครับขดลวด อ่าดูสองตัวนี้นะอ่า นะครับ นี่เป็น อ่า N O N C อ่า จากวงจรนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ลืม จากวงจรนะครับอ่าวงจรนี้นะฮะ ดูง่ายๆนะครับวงจรนี้ อ่าโอ้ไม่เห็นนะ อืมทำไมเนาะครับ อ่า อ่ะ อย่างนี้เนาะ โอเคพอได้นะครับจากวงจรนี้นะฮะ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราต่อถึงกันเลย นะ อันนี้เป็นอะไรครับเป็นไฟลบ นะเป็นไฟลบต่อถึงกันเลยนะฮะตัวนี้ต่อถึงกันเลย นี่นะครับต่อถึงกันเลยนะครับไฟลบ นะ อ่าตรงนี้เป็นแล้วมอเตอร์ใช่ไหม นะมอเตอร์ นี่นะเทียบนะฮะมอเตอร์นี่ไงนะครับ common เป็นมอเตอร์ อ่า แล้วตัวนี้ N N O นะ N O ต่อถึงการฟึบ N O นี่ อ่า N C ถึงกันนี่ อ่าแล้ว N O นะครับ N O ไปต่อกับไฟแล้วฮะ ไฟลบใช่ไหม อ่ ต่อถึงกันนะนี่นะครับดูตามวงจรนี่นะครับดูตามวงจรนะแล้วตัวนี้อ่า ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ อ่าเป็นไฟนี่ฟืดอ่ามาหน่อยนึง นี่เป็นไฟแล้ว อ่าไฟลบกันละกันนะครับนะลบหรือกาว นะ อันนี้นะ นี่เป็น อ่าสวิตช์นะครับสวิตช์ อ่านี่มาเข้าแล้วครับ สวิตช์ตัวหนึ่ง สวิตช์ไปเข้ากับแล้วไฟบวกใช่ไหม นี่ตัวหนึ่ง นี่นะ สวิตช์ สวิตช์สอง นี่สวิตช์หนึ่งนะ อันนี้ก็จะต่อจำนะ ไฟบวกนี่นะฮะ นะ ตรงนี้ก็เป็นไฟแล้วครับไฟบวก อย่างนี้ นะ อ่า อ่าเนี่ยนะครับ อ่านี่เป็นมอเตอร์นะฮะนี่ก็คือละนะต่อนะครับต่อใช้งานอย่างนี้ นะนี่นะ อ่านี่รีเลย์ตัวที่หนึ่ง อ่ารีเลย์ตัวที่หนึ่งเนี่ย รีเลย์หนึ่งรีเลย์สอง รีเลย์สอง รีเลย์หนึ่งอ่าก็เอาอย่างนี้มาต่อเนี่ย อ่ามาต่อกันฟึบอย่างนี้นะต่อกันอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ใส่สวิตช์ตามนี้นะครับ นะนี่คือเผื่อที่เธอจะแล้วเอาไปนะไปทดลองหรือไปต่อที่บ้านก็ได้นะครับตัวนี้นะฮะอันนี้ก็เขียนไว้นะแต่เวลาต่อจริงๆก็คือแล้วเวลาครูให้เด็กนักศึกษาต่อก็คือแล้วให้ไล่วงจรนี้จะให้จะไม่ให้ต่อแบบนี้นะครับให้ไล่วงจรอย่างนี้ อ่าตัวนี้ อ่าก็คือต่อแบบนี้แหละนะนี่ก็คือละเราก็จะสวิตช์กดละกดซ้ายนะครับอย่างที่ครูบอกนะครับนะอย่างที่ครูบอกที่เรียนมาแล้วนะครับก็คือละฮะ กดสวิตช์ เอส หนึ่ง ปุ๊บนะรีเลย์ก็ตัดมาจากตำแหน่งนี้นะครับตัดมาตำแหน่งนี้อ่า มอเตอร์ก็หมุนไปทางหนึ่งอ่าตอนนี้เราก็มาดูนะครับตอนนี้เราได้สวิตช์แล้ว อ่าต่อแบบนี้แล้วนะครับนะต่อแบบนี้นะนี่วิธีการต่อวิธีการต่อนะครับ อ่าเลื่อนไปฟืดนะต่อมาแล้ว ก็ได้รูปร่างหน้าตาเนี่ยต่อมาแล้วนะครับให้นักศึกษาต่อแล้วนี่นะครับนี่นะ อ่าดูนะครับนะสองตัวเนี่ยประกบกันนี่เห็นไหมเนี่ย อ่านี่นะฮะ อ่านี่เป็นมอเตอร์นะครับอ่าดูนะครับ อ่าดูฟึบนี่จะต่อแบบนี้นะฮะอ่านักศึกษาหน้าตามที่วงจรที่เขียนไว้ให้นะครับนะตามวงจรที่เขียนไว้ให้ เมื่อกี้นี่แหละ อ่าวงจรนี้นะครับนะที่เขียนไว้ให้เมื่อกี้เนี่ยนะครับนะเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อ่าอ่าดูใกล้ๆนะครับนะดูใกล้ๆนะ นี่นะ นะนี่ อ่า อ่าทีนี้ก็เป็นไฟแล้วฮะ อ่า ไฟบวกลบนะครับไฟบวกลบที่เข้านี่ก็เข้ากับมอเตอร์แล้วครับนะเข้ากับมอเตอร์เลย อ่านะนี้เดี๋ยวซูมหน่อยนะฮะอ่าซูมนิดนึง อ่าได้เห็นชัดนะตอนนี้นะเรามาดูนะครับแบตเตอรี่มาต่อนะครับแบตเตอรี่เนี่ยใช้แบตเตอรี่หุ่นยนต์นี่แหละนะครับนะใช้ปากคีบนะครับ ใช้ปากคีบแดงดำนะครับ ปากคีบเข้าไปนะครับ นะ อ่าตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับอ่า คีคีแล้วแล้วก็มาฮะ อ่าเรามากดทีละตัวนะครับนะมันซ้ายหมุนขวาจริงไหมนะครับ อ่ากดปุ๊บ อ่าหมุนไปทางหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย อ่า อ่า อ่ารีเลย์ทำงานแล้วตัดอีกด้านหนึ่งนะครับปึ๊บ อ่าหมุนกลับไปกลับมาเนี่ย อ่าหมุนกลับไปกลับมาได้ นะเวลานักศึกษาก็คือเวลาทดลองก็ใช้อย่างนี้นะครับนะเราไปควบคุมได้นะครับนะ จะเป็นรีเลย์ประเภทไหนก็ได้นะรีเลย์ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับนะรีเลย์ตัวเล็กตัวใหญ่นี่ได้หมดนะครับ นะ จะเป็นรีเลย์อย่างนี้ก็ได้นะครับนะ จะเป็นรีเลย์อย่างนี้ก็ได้นะครับนะแต่ตรงนี้มันจะมีแล้วจะมี จะมีซ็อกเก็ตนะครับนะวิธีการต่อก็ไล่ตามแบบนี้แล้วครับถ้าเรารู้วงจรนะครับเนี่ยมีซ็อกเก็ตนะแล้วก็ไล่ตามขาเนี่ย นะ อ่าแล้วก็ต่อจำนะครับนี่คือใช่แล้วนะจะใช้ไฟต่อต่อต่ออย่างเงี้ยได้นะครับนะรีเลย์ประเภทไหนก็ได้ นะนี่ก็คือนี่นะฮะนะกลับทางหมุนนี่ อ่าตอนนี้ก็คือแล้วแบบหมุนธรรมดานะครับกลับทางหมุนธรรมดานี่อย่างที่ครูบอกนะครับนะเราก็ไปใช้เนี่ยนะครับเนี่ยเราก็ไปใช้เนี่ย มาจากวงจรนี่นะครับนะวงจรนี่นะ นี่นะครับนะวงจรตรงนี้นะครับนะ เราก็ไปใช้แล้วฮะ ควบคุมมอเตอร์นะครับให้มันหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ อ่าหมุนซ้ายหมุนขวา อ่า อันนี้นะครับนะ นี่นะ วิธีการใช้งานนะครับนะขาถ้าเป็นสองขานะไม่มี เอ็น โอ เอ็น ซี Common นะครับคือ contact เดียวที่มีสองขาใช้ไม่ได้นะครับนี่คือแค่ปิดเปิดไฟธรรมดาปิดเปิดธรรมดาแต่นี้สามารถละกลับทางหมุนได้ อ่าเดี๋ยวจะมีเวลาว่างเดี๋ยวกูจะสอนอ่าประเภทนะอ่าทำเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์นะครับนะหุ่นยนต์นี่คือขับมอเตอร์หุ่นยนต์นะขับมอเตอร์ล้อนะฮะ นี่นะฮะนี่ก็คือนะครับนะที่เราไปใช้งานนะครับอ่าและมีอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ก็คือแล้วเรากดแล้วครับหมุนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหมุนและหมุนซ้ายหมุนขวาเฉยๆนะครับเราต้องการให้มันแล้วนะถึงจุดที่กำหนดปุ๊บตัดอย่างเงี้ยนะสามารถทำได้นะครับ แล้วก็เพิ่ม limit switch เข้าไปนะครับสองตัวนะครับ